ลูกใหญ่ไส้แน่นอร่อย แล้วของป้าเขาใช้แผ่นเกี๊ยวอย่างดีเลย เราก็เลยทำแบบเอาก้อนใหญ่ๆดีกว่า เต็มปากเต็มคำ แล้วลูกค้าก็ติดใจ
ช่วงพีคๆของป้านะครับ
มีบางที3 โมงกว่าของหมดก็คือหมด นั่นแหละประมาณ 300-400 ตัววันหนึ่งอ่ะ บางคนมากลับมาจากต่างประเทศเนี่ย ก็บอกว่าโหขนมจีบป้าอ้วนนี่ดังมาก เราคิดว่าเราซื่อสัตย์ต่อลูกค้าสิ่งดีๆก็มักจะตามมา สวัสดีจ้าป้าอ้วนค่ะ เป็นเจ้าของร้านจีบต้มป้าอ้วนวังหลังค่ะ
ป้าขายมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้เหรอคะประมาณ 4-5 ปี เมื่อก่อนจะขายเสื้อผ้า แล้วมันขายไม่ค่อยดีก็เลยมาขายขนมจีบต้ม อ๋อพอดีพี่สาวทำให้
สูตรเหรอครับ
ใช่
คือพี่สาวทำก่อนอยู่แล้ว
ใช่ ก็ขายมาเรื่อยๆ เมื่อก่อนป้าก็ขายเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้แหละ
ที่บอกชาวต่างชาตินี่คือ
รีวิวเขาดูใน YouTube นี่แหละ บางคนมากลับมาจากต่างประเทศเนี่ย แล้วก็เพื่อนอยู่ที่สิงคโปร์อะไรกันเยอะนี่ก็บอกว่าโห YouTube ป้านะขนมจีบป้าอ้วนนี่ดังมากอยู่ที่นู่น ทุกชาตินะพวกเกาหลีก็เหมือนกัน ถ้าบางคนไม่แน่ใจเขาจะถือโทรศัพท์มาให้เราดูว่าใช่ร้านเราไหม ต้มประมาณ 7 นาที แล้วน้ำซุปเราก็ใส่รากผักชีใบเตย ใช่ แล้วก็ให้น้ำมันกลมกล่อมอีก
ขึ้นมาทำไงต่อครับ
ใส่น้ำมันงาฉีดเพื่อความหอม แล้วก็น้ำมันงาก็ทานก็มีประโยชน์ เหมือนกับถ้าที่อื่นเขาทำก้อนเล็กๆอ่ะเราก็เลยทำแบบเอาก้อนใหญ่ๆดีกว่า เต็มปากเต็มคำ แล้วลูกค้าก็ติดใจ อร่อยไส้เยอะ แล้วของป้าเขาใช้แผ่นเกี๊ยวอย่างดีเลย อันนี้น่าจะเป็นเกรด A เพราะว่าป้ารับมาจากโรงงานเลยแป้งไข่มันจะไม่แข็ง
ไข่
ลูกค้าจะบอกแผ่นเกี๊ยวอร่อย นิ่ม บางวันก็ 20 กว่าโล บางวันก็ 30 โลกุ้งเหรอ ใช้กุ้งสดนะ ไปเลือกเองทำเอง ใช้ไซส์ใหญ่ เมื่อก่อนเสาร์อาทิตย์เนี่ยลูกค้าป้ายืนต่อคิวอยู่ตรงนู้นนะแต่ทุกวันนี้น่าจะได้วันหนึ่งประมาณเกือบ10 โลเหมือนกัน เพราะว่าลูกค้าจะติดใจกุ้งมากกว่า อันนี้จะเป็นชิคโชว์กระเทียมเจียว เราก็ทำแค่ตั้งโต๊ะเล็กๆ ขายวันต่อวันอะไรอย่างเงี้ย ก็โออยู่ โอมากๆเลยแหละ
ช่วงพีคๆของป้านะครับ
มีบางที3 โมงกว่าของหมดก็คือหมด นั่นแหละประมาณ 300-400 ตัววันหนึ่งอ่ะ ลูกใหญ่ไส้แน่นอร่อย เราคิดว่าเราเป็นแม่ค้านะตรงต่อลูกค้าซื่อสัตย์แก่ตัวเองนี่โอเค สิ่งดีๆก็มักจะตามมา ชุดเล็กหมูจะ 55 ชุดใหญ่ 105 บาท แล้วก็จะมีกุ้งชุดเล็กก็จะ 65 ชุดใหญ่ก็ 105 บาท แล้วก็มีรวมหมูรวมกุ้ง จะมีกุ้ง 3 หมู 4 105 บาทเหมือนกัน ร้านจีบต้มป้าอ้วนวังหลังนะคะอยู่ที่ซอยอรุณอมรินทร์22
มาในซอยไหน
เขาเรียกซอยวังหลัง อยู่ตรงข้ามกับเซเว่นแยก1ค่ะ เปิดเวลา 8 โมงครึ่งขึ้นไปค่ะ ถึงประมาณบ่าย 4 โมงกว่าค่ะ ก็เบอร์โทร 0819184821 จ้ะ เชิญมาเดินเที่ยววังหลัง แวะมาชิมขนมจีบต้มป้าอ้วนนะคะ เปิดทุกวันจ้า